สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะ มาพูดถึงเรื่องการ ฤดูกาลการปลูกขิงกันนะครับ ก็เพราะว่ามี เพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์มาถามนะครับ จากคลิปก่อนที่ผมทำเป็น คลิปการปลูกขิงนะครับ เพื่อนๆทุกหลายคนก็ถามมาว่า แล้วการปลูกขิงเนี่ยเขาปลูกขิงกันฤดูไหนนะครับ แล้วก็มีกี่แบบนะครับที่เขาปลูกขิงกัน เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนี้เลยนะเลยนะครับ ใครสนใจที่จะเรียนรู้กับการ ฤดูการปลูกขิงก็ ดูคลิปนี้ได้ครับ ผมรับรองว่า ทุกคำตอบที่ผมตอบไปนี้มาจากประสบการณ์จริงของชีวิตนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยก็ ปลูกขิงกับพ่อกับแม่ มาตั้งแต่เด็กนะครับ มาปลูกมาตั้งแต่อายุยัง สิบสาม สิบสี่ นี่นะครับ ก็ปลูกช่วยพ่อแม่ทำไร่ปลูกขิงมา อาชีพของพ่อแม่ผมก็เป็นชาวไร่ชาวสวนนะครับ เป็นชาวสวนปลูกขิงนะครับทำ ไร่ขิงมาตั้งแต่เด็ก ยี่สิบสามสิบ ปีนี่แหละครับ ตอนนี้ผมอายุก็ ปาไปยี่สิบเก้าปีแล้วนะครับ ก็ช่วยพ่อแม่ทำไร่มาจน อายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ครับ ก็แล้วก็ได้มาขายของในช่วงหลังๆนี้ แต่ว่า ประสบการณ์ในการปลูกขิงก็ยังอยู่ในหัว แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไปช่วยพ่อกับแม่ ปลูกขิงอยู่นะครับ เพราะเพราะว่าตอนนี้พ่อกับแม่ผมก็ยังปลูกขิงอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบคำถามนะครับว่าปลูกขิงกันฤดูไหนครับ ก่อนที่เราจะไปผมจะไปพูดถึงฤดูกาลปลูกขิงนะครับ ผมก็ จะไปตอบคำถามไอ้ที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าปลูกขิงมีกี่แบบนะครับ ผมจะไปตอบคำถามนี้ก่อนนะครับ การปลูกขิง จากประสบการณ์ที่ผมได้ช่วยพ่อแม่ปลูกมาเกือบ ค่อนชีครึ่งค่อนชีวิตนะครับ ก็ เขาปลูกกันสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ ปลูกขิงช่วงหน้าฝนนะครับ ให้ฝนรดน้ำให้เรานะครับ ไม่ต้องรดน้ำเองนะครับ ปลูกขิงให้เทวดาให้เทวดากับฟ้าฝนดูอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนเราก็มีหน้าที่ไปใส่ปุ๋ย ฉีดยาถอนหญ้าพวกนี้นะครับพรวนดินให้ขิงนะครับ ส่วนเรื่องรดน้ำก็ให้ ฟ้าฝนดูให้ลดให้นะครับ ปลูกขิงหน้าฝนนี้ก็คือเขาปลูกกันช่วง เมษายนนะครับ ช่วงต้นเมษายนไปจนถึง กลาง พฤษภาคมนะครับ และ ต้นเมษายนถึงกลางกลางพฤษภาคมนี่เราจะปลูกช่วงไหนดีที่สุด บอกไปเลยว่าปลูกช่วงไหนก็ ดีครับช่วงเวลานี้ครับต้นเดือนเมษาถึงกลางพฤษภา แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ กลางกลางเมษายนนะครับไปจนถึง กลางกลางพฤษภาคมครับดีที่สุด หรือว่าจะเลยไปถึงปลายพฤษภาคมก็ได้ครับแต่ว่า มันจะได้ผลไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าขิงจะขิงของเราจะขึ้นช้าแล้วก็ ตอนที่เรา เวลาที่เราถอนมันจะหัวมันจะ โตไม่ไม่เต็มที่นะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือต้องปลูก ต้นเมษายนถึง กลางพฤษภาคมหรือว่าให้ดีกว่านั้นก็คือ กลางเมษายนถึงกลางพฤษภาคมนะครับ ฤดูนี้คือฤดูการปลูกขิงหน้าฝนนะครับปลูกให้ฝนลดให้เทวดาให้เทวดาลดน้ำให้เราอย่างเดียวนะครับเราไม่ต้องลดน้ำเองครับ แล้วก็ เราจะไป ถอนอีกที ถอนขิงที่โตแล้วนะครับอีกทีก็ โน่นแหละครับไอ้พฤศจิกายนหรือว่าธันวาคมนี่ครับตอนนี้ขิงจะแก่เต็มที่ครับถ้าขิงจะแก่เต็มที่ก็ช่วงที่ ธันวาคมไปจนถึงเดือนหนึ่งนะครับช่วงนี้ขิงจะแก่เต็มที่นะครับเขาเรียกว่าขิงแก่ เรา ถอน ขายส่งขายโรงงานนะครับ ส่วนถ้าขิงอ่อนนี่มันจะอยู่ที่ประมาณเดือน เดือนเจ็ดเดือนแปดนี่เราก็สามารถถอนเป็นขิงอ่อนได้นะครับ ขิงอ่อนก็คือขิงที่มันยังไม่แก่ครับมันยังอ่อนอยู่ ต้นมันยังอ่อนแล้วก็เรา ถอนส่งขายโรงงานเพื่อ เขาก็ส่งออกแล้วก็ขายในขายในประเทศไทยนะครับ ขิงอ่อนก็คือขิงที่เขาเอาไปดองเป็นขิงขิงดองนี่นะครับ แล้วก็ที่เขาเอาไปขายกับ ไอ้ ขายคู่กับไอ้อะไรนะไส้กรอกนี่ครับไส้กรอกอีสานนี่ครับ เขาเอาไปหั่นแบนๆ ชิ้นแว่นแบนๆแล้วก็เอาไปดองแล้วก็ ขายคู่กับ ไส้กรอกอีสานหรือว่าเอาไปทำอาหารได้หลายอย่างครับขิงอ่อน ส่วนขิงแก่เขาก็จะเอาไปทำอาหารได้เหมือนกันครับแล้วก็ เขาก็จะเอาไปทำเป็น ผงขิงหรือว่าขิงผงนี่ครับแล้วเขาก็เอาส่งขายต่างประเทศเหมือนกันครับ ฤดูกาล ฤดูกาลขิงหน้าฝนนี่ผมก็จะ พูดมาจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ ผมก็จะไปพูดถึง ขิงแบบที่สองคือขิงรดน้ำนะครับ ขิงรดน้ำนะครับเขาจะปลูกกันช่วงไอ้ ปลายธันวา ไปจนถึงมกราแล้วก็ กุมภานะครับ ต้นกุมภา ตั้งแต่ปลายปลายธันวามกราแล้วก็ต้นกุมภานะครับ ต้นต้นกุมภาเนี่ยครับเขาเขาจะปลูกกันช่วงนี้ครับ แล้วก็มันก็จะไปออก ช่วง เดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยครับเขาจะไปถอนช่วงนี้นะครับ ขิง ขิงรดน้ำนี่เราต้องช่วงนี้มันไม่มีฝนครับ ช่วงนี้เป็นขิงหน้าแล้ง เขาเรียกว่าปลูกขิงหน้าแล้งนะครับ ฤดูที่หนึ่งเขาเขาจะเรียกว่าขิงหน้าฝน ช่วงนี้เขาเรียกว่าขิงหน้าแล้งนะครับ ช่วงนี้เราจะรดน้ำเองสุดสุดน้ำมาลดเอง หรือว่า ถ้าเรามีน้ำที่ สามารถลดได้เราก็จะเอามาลดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เราต้องลงทุนเยอะกว่าขิงหน้าฝนครับ คือต้องซื้อท่อแป๊บ สปริงเกอร์ เครื่องสูบน้ำพวกนี้ แล้วก็เราต้องมีแหล่งน้ำให้เพียงพอด้วยนะครับ เราต้องมาลด วันเว้นวันหรือว่าสองวันสองวันทีสามวันทีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ การดูแลเอาเอาใจใส่มันจะมากกว่าขิงหน้าฝนนะครับ แล้วก็มันช่วงนี้มันก็จะโตช้ากว่าขิงหน้าฝน เพราะว่า มันไม่ใช่ฤดูการเพาะปลูกครับ แต่ว่าเรา แต่เพราะช่วงนี้มันถ้าเราปลูกช่วงนี้ราคามันดีกว่าครับ เราก็เลย คน บางกลุ่มเขาก็จะเลือกปลูกช่วงนี้แล้วก็รดน้ำนะครับ เพราะว่าราคามันจะได้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันเป็นขิงนอกฤดูนะครับ มันจะได้ราคาดีกว่าขิงช่วงหน้าฝน เพราะว่าคนปลูกกันน้อยครับ ช่วงนี้ ทำไมคนถึงปลูกกันน้อยก็เพราะว่า มันลงทุนเยอะครับ ต้องรดน้ำทุกวัน ดูแลเอาใจใส่ทุกวันเลยครับไม่ บอกเลยว่าไม่มีเวลา ไปเที่ยวหรือว่าไปไหนเลยนะครับ ต้องดูแลขิงทุกวัน รดน้ำวันเว้นวันหรือว่าสองวันครั้งสามวันครั้งอย่างนี้ครับ แล้วแต่คนแล้วแต่บุคคล แล้วแต่ว่า ใครจะลด วันเว้นวันหรือว่าสองวันครั้งหรือว่าสามวันครั้งนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ว่าดีที่สุดก็คือวันเว้นวันดีที่สุดครับ และผมก็จะมาบอกเรื่องราคาว่า ราคาขิงหน้าฝนกับ ราคาขิง ฤดูแล้งอันไหนราราคาไหนดีกว่ากันนะครับ ก็ ราคาขิงฤดูแล้งนะครับ ดีกว่าครับ เพราะว่า คนปลูกกันกันน้อย เพราะว่าเราต้องลงทุนเยอะ แล้วก็เป็นขิงนอกฤดูครับ คนปลูกกันน้อยมันก็เลยราคาดีกว่าครับ เพื่อนๆก็ อาจอยากจะทราบว่าราคาดีนี่คือราคาประมาณไหนนะครับ ก็คือ ราคาอยู่ที่ มันก็แล้วแต่บางปีนะครับ ถ้าขิงมันขาดตลาดมากๆก็ บางปีราคาขิงเริ่มต้นที่เขาถอน เริ่มต้นก็คือ คนที่ถอนช่วงแรกๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ อาจจะ แบบแรกๆนั่นก็คือว่า ปลูกกันสิบเจ้าอย่างนี้นะครับ เจ้าแรกเจ้าที่สองเจ้าที่สามที่เขา ขุดกันเป็นเจ้าแรกๆนะครับ ก็ราคามันก็จะอยู่ที่ ถ้าราคาดีๆบางปีที่ราคาดีๆเลยนะครับ ก็อยู่ที่หกสิบหรือว่าห้าสิบนี่นะครับ เขาก็จะถอนกันอยู่ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดนี่นะครับ ถ้า ถอนที่เดือนหกถ้าคน บางคนที่เขาถอนก่อนนะครับ ช่วง ถอนช่วงแรกๆนะครับ ก็คือช่วงเดือนหกนี่มันก็น่า มันก็จะอยู่ที่ห้าสิบหกสิบ แล้วก็มาสักช่วงหลังๆขิงเขาถอนกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนี่ขิงก็จะราคาก็จะตกมาอยู่ที่สี่สิบห้า หรือว่าสี่สิบหรือสามสิบห้านี่นะครับ แล้วก็ ไปช่วงท้ายๆนู่นมันก็ เดือนเจ็ดเดือนแปดนั่นมันก็จะลดลงมาเหลือยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือว่าสิบห้าบาท ถึงยี่สิบบาทนี่นะครับ แต่ว่า สิบห้าบาทยี่สิบบาทมันก็ราคาดีอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าถ้า จะให้ดีสุดก็ต้อง ราคาห้าสิบหกสิบนั่นแหละครับ และราคาขิงหน้าฝนนะครับ ราคาขิงหน้าฝนมันก็ขึ้นต่ออยู่กับอยู่บางปีนะครับ ถ้าขิงมัน ขาดตลาด ก็ มันก็อยู่ที่สามสิบนะครับ ตอนเริ่มเริ่มนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มที่เขาขุดกันครับ แล้วมันก็จะตกมาเรื่อยๆอยู่ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ถึงสิบห้า แล้วก็สิบบาทนี่นะครับ บางปี อันนี้คือบางปีที่ราคามันดีนะครับ แต่ถ้าปีที่ราคามันไม่ดีก็มันจะเริ่มต้นอยู่ที่แค่สิบห้าบาทนี่นะครับ แล้วมันก็ จะลดมาเหลือ ถ้าเขาขุดไปเรื่อยๆสักพักมันก็ขิงมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็จะเขาแย่งกันขุดนะครับ แย่งกันขุดขายส่งโรงงานนะครับ ส่งพ่อค้าคนกลางอย่างนี้นะครับ มันก็จะ ลดลงมาแค่สิบบาท หรือว่าเก้าบาทแปดบาท อย่างนี้นะครับหกบาทก็มีครับ แต่บางปีที่ราคามันไม่ดีเลยจริงๆนะครับ ราคาออกตัว ตอนแรกๆมันก็แค่ ห้าบาทสี่บาทสองบาทนี่ก็มีครับ บางปีแค่บาทเดียวก็มีครับ บางปีที่เศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆ หรือว่าขิงมัน ยังเหลือเยอะในโกดังโรงงานนะครับ ในห้องเย็นอย่างนี้นะครับ ที่ โรงงานเขาตุนกันไว้เยอะ ซื้อปีก่อนกันไว้เยอะ แล้วก็ยังขายออกไม่หมด เขาก็ยังเขาก็เลยซื้อราคากันแค่บาทสองบาทอย่างนี้ก็มีครับ ขิงนี่มันก็เหมือนกับการ เล่นการพนันเลยจริงๆครับ ถ้าบางปีได้ก็ได้ราคากันไป สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อย่างนี้ครับ แต่ถ้าบางปีที่เราเสียนะครับ มันก็จะแค่บาทสองบาทถึงสิบบาทอย่างนี้ลงมานะครับ แต่ถ้าขิงหน้าฝนนะครับ ราคาสิบบาทเราก็ถือว่าได้ทุนครับ ได้ทุนแล้วก็ได้กำไรหน่อยนึง แต่ถ้าขิงหน้าฝนถ้าอยากจะให้มันได้ราคาแบบเราได้กำไรนะครับ ก็คือต้องอยู่ที่สิบห้าบาทขึ้นไปถึง ยี่สิบ ยี่สิบห้า บางปีก็มีไปถึง สามสิบบาทนี่ครับ ขิงหน้าฝน แต่ขิงรดน้ำนะครับ ขิงหน้าแล้งนะครับ ไอราคาที่บางปีที่ราคามันต่ำจริงๆก็อยู่ที่ สามสิบ ครับ แล้วก็มันจะลดลงมาเรื่อยๆเหลือ สิบห้า หรือว่า สิบบาทแค่นี้ครับ ช่วงท้ายๆนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่บางปีครับ แล้วแต่บางปีเศรษฐกิจมันดีหรือไม่ดีครับ ชาวไร่ขิง คนที่เขายังไม่ปลูกขิงเขาก็อยากจะปลูกกันนะครับ แต่ว่าชาวไร่ขิงนี่บอกเลยครับ เขาไม่อยากจะปลูกกันหรอกครับ แต่ว่าเขาไม่มีทางเลือก เขาไม่มีความรู้ ว่าจะไปเขาจะไปความรู้หรือว่าทางเลือกใหม่ๆที่จะให้เขาไปทำอาชีพใหม่นะครับ เขาไม่มีความรู้เขาก็เลย จนใจจำใจต้องปลูกขิงไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับ แต่ว่าบางปีก็เหมือนกับเราเล่นการพนันนะครับ บางปีก็ได้ทุนกลับมา บางปีก็ขาดทุน บางปีก็ถ้าบางปีที่ได้มันก็เราก็สามารถซื้อสา-สามารถไปซื้อรถสร้างบ้านได้เลยนะครับ บ้านหลังหลังสวยๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางปีเราปลูกประมาณห้าไร่อย่างนี้นะครับ ถ้าขิงของเราสวยด้วย แล้วก็ขึ้นดีด้วยนะครับ แล้วก็ราคาดีนี่เราก็จะสามารถถอยรถได้คันหนึ่งเลยนะครับ รีโวหรือว่าวีโก้แชมป์รีโวอย่างเงี้ย เราก็สามารถถอยได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วที่ชาวไร่ชาวสวนเขายอมปลูกขิงยอมเหนื่อยนะครับ จับจอบขุดดินตากแดดอย่างนี้ก็เพราะว่าอยู่กับไร่กับสวนแล้วมันสบายใจครับ ถ้าใครที่เบื่อกับงานประจำแล้วก็อยากจะมาปลูกขิงอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ครับ แล้วก็อยู่กับไร่กับสวนสบายใจครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบกันเพียงเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้กับการปลูกขิงนะครับ อะไรเกี่ยวกับการปลูกขิงนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาได้ครับ ผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์ครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถามมาได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ แล้วก็ถ้าผมทำคลิปใหม่ๆจะได้ เพื่อนๆก็จะได้ดูเป็นคนแรกเลยนะครับ แล้วก็กดฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ